สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ป๋อก็จะมาดองบ๊วยนะครับ เพราะว่าบ๊วยส่งมาเมื่อวานอ่ะ ก็คือล้างแล้วแกะขั้วแล้ว เมื่อวานยังเขียวอยู่เลย วันเนี้ย เริ่มสุกมากๆแล้วเลยก็ต้องรีบดองฮะ เพราะว่าป๋อกะว่าจะไปซื้อโหลก็อาจจะไม่ทันแล้วก็ขอเริ่มดองเลยนะ ก็มี สัดส่วนนะครับ เจ๊ป๋องบอกว่าแนะนำว่าให้ใช้เป็นบ๊วยเขียวบอกคัดก่อน มันเริ่มสุกแล้วนะฮะ สุกเร็วมากเลยบ๊วยอ่ะ อันนี้เรา โอ้ ส่วนผสมนะฮะ เอาแบบว่า ไอ้ส่วนนี้ก็คืออาหารเต่าซึ่งไม่เกี่ยวอะไรฮะ สุกเร็วมากเลยครับ เดี๋ยวเอาเจ๊ป๋องเขาอยากได้เขียว ขอคัดเขียวก่อนแล้วกันนะ โหลนี่เป๋าล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ คัดลูกสวยๆก่อน สวยๆ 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 เขาบอกว่าให้เรียงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลไปนะครับ โอเคครับ สัดส่วนเขาบอกให้ใช้อย่างละครึ่ง เป๋าก็กะเอาตามความสะดวกใจไปเลยนะคะ โอ้ เรียงเป็นชั้นๆไป เฮ้ย เขาบอกให้เจาะด้วยอะ แต่เป๋าก็ไม่ได้เจาะ เจาะดีไหมอะเพื่อนๆ ไม่ต้องเจาะ เขาบอกบางคนก็เจาะ บางคนก็ไม่เจาะ แล้วแต่ แต่บอกว่าถ้าจะดองปีหนึ่งอะก็ไม่ต้องเจาะก็ได้ ก็น้ำตาลไปนะครับ หวานไปไหมเนี่ย ปึ๊บ ลงไฟ ต้องรีบดองหน่อยครับ เพราะว่าอาจจะ ไม่ทัน เดี๋ยวเป๋าก็ไปซื้อ โหลสำหรับดองมาเลยครับ แล้วก็ หวานไปไหมเนี่ย ไม่น่านะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆ เราก็ อันนี้มันเป็นเหล้าน่าจะของไทยฮะมันเป็นสมุยฮะ แต่บอกว่า อยากลองนี่ครับ ไอ้เจ้านี่ครับ เพราะว่าอยู่บนห้องนานมากแล้วอ่ะ ถ้ามันไว้ในห้องเฉยๆก็เนี่ยพลาสติกเหลืองกรอบเลยนะครับ โอ้ ทิ้งไว้เฉยๆมันก็แลดูกระไรอยู่ใช่ไหมเพื่อนๆบอกว่า เอาหน่อยละกัน เราก็ต้องโอ้โห คือเจ้าป๋องลงมาเมื่อเช้าอ่ะเจ้าป๋องเขาบอกว่า กลิ่นบ๊วยมันหอมมากแต่หลังจากที่ป๋อเป็นโควิดอ่ะคือป๋อไม่ได้กลิ่นทุกวันนี้ป๋อก็ยังไม่ได้กลิ่นนะเพื่อนๆมันจะมีแค่ บางโอ๊ยทำไมมัน โอ้โหใช้เปลืองขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้ เฮ้ย มันเกือบลิตรเลยนะเนี่ย มันต้องให้ท่วมหรือเปล่าวะเดี๋ยว มัน ต้องให้ท่วมใช่ไหม โอ้ เฮ้ยบอกว่าสัดส่วน มันน่าจะถูกต้องแล้วนะ บ๊วยเป๋าน่าจะเข้มข้นนะฮะ เยอะไปเปล่า <laughs> โอ้ เดี๋ยวมันก็คงจะมีการยุบตัวนะเพื่อนๆอ่ะ โอ้น่ากินไหมครับ นี่ครับนี่ครับ แล้วเดี๋ยวก็ต้องจดนะครับ ไม่ใช้เหล้าเยอะขนาดนี้เลยวะเนี่ย <laughs> โอ้ ก็ อ่ะแล้วก็ อีกนะครับ โอ้ยให้หมดไปเลยไหม จะหมดแล้วอะ หมดไปเลยดีกว่า เพราะว่า มันจะหมดแล้วอะไม่เป็นไร บ๊วยมันยังรออยู่ครับเพื่อนๆนะ เอาเลย เยอะไปไหมเนี่ย ส่วน อันนี้ก็ ต้องรีบดองเพราะว่ารู้สึกบ๊วยเขาจะแปรสภาพเร็วมากเลยนะคะเพื่อนๆส่วนอันเนี้ย เราก็อยากจะลองแบบว่า ใช้บ๊วยที่มันค่อนข้าง สุกเล็กน้อย จริงๆบ๊วยเขาไม่ได้เน่านะเพื่อนๆนะ อันนี้เดี๋ยว อันนี้เป็นบ๊วยเขียวส่วนนี้บ๊วยที่แบบว่า เริ่ม สุกเร็วฮะ บอกก็ลองแบบสองแบบเลยแล้วกันนะ ไม่น่าจะทัน โอ้ อันนี้ปอจะคัดผลที่แบบว่า แต่บ๊วยเจ้านี้ดีนะคะบอกแทบไม่มีอะไรเสียหายเลยอ่ะบอกว่า ไม่มันก็เป็นแค่ผิวพรรณ นิดหน่อยนะฮะที่เป็นรอยแต่ถามว่าเน่าไหมมันไม่ได้เน่าบอกว่าแบบ มันออร์แกนิกอะเพื่อนๆบอกว่า ออร์แกนิกก็ออร์แกนิกนะอันนี้ ถ้าไม่รีบดองอ่ะมันก็จะแบบว่า ไม่ใช่ มันจะสุก เร็วมากเลยฮะ ต้องรีบดองก่อนครับ จริงๆอ่ะ อย่างนี้เรียกว่าดองบ๊วยแล้วครับไม่ได้บอกดองเหล้าบ๊วยครับ <laughs> นี่อันนี้ size cut size cut สักหน่อย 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 เมื่อได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ผมก็เทวอดก้าที่เหลือครับ กี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย โอ้ ก็เยอะอยู่นะ ตัวนี้หลัง อันนี้เป็น 50% เจ๊ป๋องเขาให้นี่มาครับ แต่บอกว่าเดี๋ยวค่อยแกะ เดี๋ยวค่อยมานั่น อันนี้ก็คือนานมากแล้วครับ มันเป็นของไทยอะ มันเขียนว่าสมุยอะ เมื่อก่อนเจ๊ป๋องอยู่สมุยอะ เจ๊ป๋องก็ส่งมาให้ฮะ ขวดมันสวยดีเพื่อนๆ ว้าว นี่ อึ๊บ ขวดนี้อะฮะ มันมีฝาปิดอะ ขวดนี้กี่เปอร์เซ็นต์วะ อันเนี้ย 45% 45% กับ 50% featuring กันนะครับ เดี๋ยวต้องเขียนส่วนผสมไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อผ้าห่อมานะครับ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ นี่ นี่นะครับ อันนี้เป็น เนี่ย มันดูใกล้สุกมาก เมื่อวานมันยังเขียวปี๋อยู่เลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือป๋องก็ดองบอกว่า อันที่มันค่อนข้างจะสุกหน่อยก็ดูผลมันเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นวอดก้า 50% เต็มเลย ส่วนนี้เป็นวอดก้า 50% ประมาณอยู่ที่ 40 ตรงนี้ และที่เหลือเป็น 45% จนเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเขียนสัดส่วนไว้ครับ เดี๋ยว โอเคครับ สวัสดีครับ